เป็นยังไงครับทั้งสองทีมมาแล้วโอ้โห
ทีมนี้จากกองเชียร์ที่บอกเลยก็หึงนะ
ครับเดี๋ยวแนะนำกันก่อนนะฮะด้านซ้ายมือทางนี้ครับ NYS นะฮะ Revolution Esport นะครับผมนี่
นะคะและทีมทางด้านโน้นค่ะนะคะกับ
ฮะ
KOTH Avalanche by Mango Esport
นิดหนึ่งครับชื่ออะไรครับ
โอ้โห
แฟนคลับมาเยอะไหมแฟนคลับมาเยอะไหม ตื่นเต้นไหมวันนี้ เฉยๆวันนี้ไม่ตื่นเต้นเลยอย่างนี้แชมป์ก็อยู่ในมือเราแล้วดิ
อย่าไปรอครับ
อย่าไปรอ
เป็นไงล่ะเลือกไม่ผิดคนดูเสียงกรี๊ดสิ
ฮะ ไม่ต้องรอบอกเลยอย่างนี้ 100% มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100%เลยครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับวันนี้มาเชียร์กันประมาณ 20 คันรถเลยนะวันนี้
ขอบคุณที่มาเชียร์กำลังใจครับพวกผมจะเอาแชมป์ไปฝากครับ
โอ้
อย่าเพิ่งสุดท้าย
สุดท้าย
อยากจะบอกอะไรถึงทีม NYS Revolution Esport บ้างฮะ
ไม่ต้องเสียใจนะครับ กลับบ้านมือเปล่าครับ
โอ้ โอ้ สะใจจุงเลย ชื่อเมย์
เดี๋ยวนะไม่แพ้วาแล้วทำเสียงตื่นเต้นทำเขินด้วย
แพ้คนอุ้ยไม่รู้สินะ
อะไรนะแพ้คนตัวไม่สูง
โอ้ยสมเลยดูสิโอ้
อาจารย์
รู้จักก็ นะคะวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างรอบสุดท้ายนี้คิดว่าเราจะชนะเขาไหม
ก็จะทำเต็มที่ให้ดีที่สุดครับ
ไหนๆแฟนคลับบ้างแฟนคลับด้านนี้หรือเปล่า โอ้ ไม่ยอมแพ้เลยนะ
โอ้ยมากันเยอะเหมือนกันนี่นะ โอ้โหแฟนคลับมาเยอะแบบนี้ตื่นเต้นไหมกดดันไหม
ตื่นเต้นแต่ไม่กดดันครับ
ตื่นเต้นแต่ไม่กดดัน
แบบนี้แชมป์ก็อยู่ในมือเราเหมือนกันนี่
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ
อ๋อ ฝั่งนี้ถ่อมตัวฝั่งนี้ถ่อมตัว เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะได้แชมป์หรือเปล่า
ถูกต้อง
100% มั่นใจขนาดไหนวันนี้ฮะ
เอาไปสัก 99 แล้ว
โอ้โห
99% เลยนะเนี่ย
และ 1%เหลือไว้ทำอะไรอ่ะ
1%เหลือไว้
เหลือไว้เผื่อไว้ก่อน
เผื่อหน้าแตก
เผื่อหน้าแตกเหลือ 1% ว่าจะได้ไม่หน้าแตกนะฮะครับเอางี้ดีกว่าวันนี้กองเชียร์มาเยอะฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยฮะ
ก็ถ้ามีใครจะตามไปอิสตันบูลก็ไปเจอกันได้ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วค่าตั๋ว
ออกเองครับ
ออกเองโอ้โห
ออกเองนะฮะแฟนๆฮะ
ตามไปไหมคะ
มีใครตามไปตามไปป่ะตามไปนะตามไปนะอ่ะแล้วนี้อยากฝากอะไรถึงทีม
ไปนะโอเค
KOTH Avalanche by Mango Esport บ้างฮะเมื่อกี้เขาบอกเรานะว่าอย่าไปเสียใจนะถ้าเกิดมือเปล่าวันนี้บอกอะไรเขาหน่อยสิให้
บอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย
ก็สู้ให้เต็มที่ครับเพราะว่าถ้าไม่เต็มที่เดี๋ยวจะไม่สูสีครับ
โอ้
โอ้ย เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่นะ
ถ้าไม่เต็มที่เดี๋ยวจะไม่สูสีกันนะจ๊ะ
กลัวไม่สูสี เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยทั้งสองทีมด้วยขอบคุณนะครับแค่หนึ่งทีมเท่านั้นนะฮะที่จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะฮะไปแข่งที่เมืองอิสตันบูล
ขอบคุณค่ะ
เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมรอบชิงชนะเลิศ PBTC 2014 แมตช์แรก แล้วเอิร์ซ่า007ครับเก็บได้นะฮะ เจอที่เก่านะฮะ
เหลือ 2-4ครับเออร์ซ่าและเกรซ69ครับ
บัฟฟี่ครับเก็บไปได้สวยงามครับเหลือคนสุดท้ายผมเอิร์ซ่า007เราแข่งกัน best of three เหมือนเดิมนะฮะ3-4ครับ มิกกี้อีกแล้วครับ
ต้องรีบนิดนึงนะเหลือแค่30 วิ
แล้วเราเก็บไปหนึ่งฮะ มิกกี้ มิกกี้ฮะแน่นอน69ครับเก็บ XLY ไปได้
NYS เปิดได้ก่อนครับเกมนี้
โอ้โห อาจจะออกมาแล้วทัชชี่ครับเก็บได้
เหลือ2-3ครับยังพอสู้ได้ครับตอนนี้
โอ้โหไม่ไหวครับ4-1
ไวมาก
Headshot R2 ไปได้ ดูดีครับวินนี้สำหรับ NYS
โอ้ยยังไงฮะอีกเหลือตัวเดียวครับ
แล้วเหลือหนึ่งคนสุดท้ายเหลือบัฟฟี่
เฮลเนียนะ
โอ้โห
โอ้โหเชนเก็บไป2ครับช็อตนี้
โอ้โห retake ได้สวยครับครับเอ็กซ์ เอาแล้วครึ่งแรก
ต้องบอกว่า NYS เสียเปรียบ
โอ้โห
ยิงจากไหนฮะ
หัวลอยครับกำลังจะโดนหวยครับเมื่อกี้ เลื่อนลงกันได้สอง
ไม่รู้จะพูดยังไงดี
โอ้ยทำได้ครับเป็นอีกหนึ่งนะฮะ ประเด็นคือยิงไม่โดนเลยนะทางฝั่ง KOH เมื่อกี้ โอ้โหฝืนไปนิดนึงนะฮะ เกรด69ได้อยู่ครับ
ได้
ตอนนี้นะทำอะไรก็ดี
แล้วก็ดีอยู่ครับ
สำหรับ
การเล่นสุดๆนะตอนนี้กำลังใจทุกอย่างมาทาง KOTH นะ
มาดูกันนะครับ เก็บจะได้เลยนะฮะ เมื่อกี้บอกไม่ไหวนะตอนนี้
คุณดูมา
เล่นซะจนคนอื่นเขาจับทางได้แล้วนะฮะนะครับผมแล้วตัวชี้โดน เอาเหลือสองแค่นี้แล้วตอนนี้ดวลยิงได้
เอาเหลือ5 กับเกร
เรียบร้อยครับโอ้โห วิ่ง เกือบหล่อครับโอ้โห
วันนี้อาลูกอะความมั่นใจมาเยอะ เอาเหลือเซฟเดียวครับ
น่าตกใจนะครึ่งหลังนะฮะสองไปโอ้ เอาแล้วครับผมขึ้นแท่นเลยนะ
ยังไงครับเซฟครับ
โยนยับไปหมดนะข้างนอกตอนนี้1 กับ 2นะ โอ้โห
ตีแท่นแพ้แล้วนะครับสำหรับเกม3-3 2-2
เดี๋ยว
เดียวที่ครับจะพาเพื่อนไปดูเกียร์ไปด้วย
ในที่สุดครับ ขอแสดงความเสียใจกับ โอ้ชนะในที่สุดก็ทำได้ครับ สร้างแชมป์มาหลายแชมป์ วันนี้ครับมาแล้วผมแชมป์ใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยด้วยครับผม KOTH เอาแรงไปแมงโก้อีสปอร์ตครองทีมกันมา4 ปี ตั้งแต่ยังไม่เก่งเอาตรงๆมาถึงตอนนี้ครับ ตั้งแต่ยังไม่เก่งมาจน น้องๆที่ดูทางบ้านครับดูไว้ครับความตั้งใจครับหมายถึงว่าตั้งใจจริงครับ ความสำเร็จไม่อาจจะอยู่ที่ว่าทุกคนจะวิ่งตามความฝันของตัวเองหรือเปล่า
ใช่ฮะ
ทีมนี้ครับ บัฟฟี่กับลูกนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบ้างแต่ส่วนมากก็จะเป็นชุดเดิม
ใช่ฮะท็อฟฟี่เลียเมมนะ
ครับ แต่ที่ซื้อก็มาได้นะครับผมตัวแทนประเทศไทยที่
เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 มีอยู่
ค่ะ
2 ทีมด้วยกันนะครับผมขอประกาศจากทีมแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือทีม
ใช่แล้วค่ะ
MITS กำลัง Crazy มาแล้วครับได้ นี่ครับ รางวัลรองชนะเลิศ
อันดับที่สองนะคะ
และก็อีกทีมหนึ่งนะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 นะครับผมนั่นคือทีม Expel Eternal Fear Laser เช่นเดียวกันนะครับ Second Runner ของเรานะฮะ เงินรางวัลมูลค่า 50,000 บาท ถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะฮะ พอไหมพอนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาด้านผมนิดนึงนะครับรางวัลรองชนะเลิศนะฮะของการแข่งขัน Point Blank Thailand Championship 2014 นั่นก็คือทีม NYS Evolution Esport ครับ
มาเลย
มาเลยครับรองแชมป์ของเรานะฮะ
เดี๋ยวเชิญคุณไตรภพนะคะ นี่เลยนะคะมอบเหรียญให้กับทุกท่านเลยมาเลยค่ะ
ครับผม นี่ฮะเหรียญเงินสำหรับรองแชมป์ของเราในการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะ
นะคะรอบชิงชนะเลิศนี้น้องๆเนี่ยต้องใช้การฝึกฝนที่เรียกว่านานจริงๆนะคะ
เท่าไหร่
100,000 บา
จัดไปฮะยินดีด้วยครับผม
ท ไปแล้วนะคะให้กับทีมรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะกับ NYS Evolution Esport
ครับผมโอ้สุดยอดฮะ
นะคะกับ
ครับ
รางวัลชนะเลิศนะคะ PPTC นะคะของเราปี 2014 ได้แก่ทีม KOTS Avalanche by Mango Esport
ขอแสดงความยินดีด้วย
นะคะมาแล้วอยู่ด้านบนเลย
ครับผม ทีมแชมป์ประเทศไทยของเราเลยฮะ
โอ้โห หล่อเลย
ต้องบอกครับตอนนี้ทำอะไรก็หล่อกันหมด โอ้โห เท่จริงๆแชมป์ของเรานะฮะ
เลยค่ะแหมไม่ยอมลงมาเลยทีเดียว
เดินด้านล่างครับนี่
ค่ะ ซึ่งนะคะรางวัลนะคะชนะเลิศนะคะอันดับที่1 นะคะกับ
ครับ
Point Blank Thailand Championship 2014 ครั้งนี้
ครับ
นี่เลยค่ะเดี๋ยวเชิญคุณกฤษพงศ์นะคะสวมเสื้อนะคะเรียกว่านะคะให้สำหรับแชมป์กับทุกท่านเลยค่ะ
ใช่ฮะอันนี้เป็นเสื้อแชมเปี้ยนเท่านั้นนะครับถึงจะได้สวมเสื้อตัวนี้นะฮะ นี่แหละครับคุณอยู่จุดสูงสุดนะฮะของเกม Point Blank ในประเทศไทยในปีนี้แล้วนะครับ
ต้องแล้วค่ะ นะนอกจากนะคะเสื้อแจ็คเก็ตแล้วนะคะยังมีเหรียญทอง
ครับผม ครับ
เดี๋ยวมอบให้กับนะคะทีมแชมป์ของเราทุกท่านเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับผม
ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับผม เหรียญทองสำหรับแชมเปี้ยนนะฮะ
นะคะเป็นตัวแทนนะคะประเทศไทยนะคะไปแข่งขันนะคะที่ตุรกีค่ะเมืองอิสตันบูลของเราในเดือนกันยายนนี้
ครับ โอ้โห ใช่แล้วและนอกจากนี้เงินรางวัลของแชมป์นะฮะน้องแพรวาฮะ
มูลค่า 300,000 บาท
เอาละฮะรับมอบกันกลางเวทีเลยนะครับ
เลยค่ะ มอบกันเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ทั้งทีมเลยนะทั้งทีมเลยนะ
ถ่ายรูปรวมกันหมดเลยค่ะ
โอเคครับ จัดไป ขอเถิบตัวมาข้างหน้านิดนึงจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเรามีตั๋วเครื่องบินฮะ
โอ้โห
มอบให้ด้วยฮะ
มอบด้วยอ่ะขยับไปนิดนึงขยับไป
นี่ First class First class <laughs>
โอ้ อยากได้
ฮะ
ticket ใบนี้จังเลยอะค่ะ
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งป้ายด้วยครับ
โอ้
<laughs> ต้องเพิ่มอีกหนึ่งป้ายเดี๋ยวนะผมว่าผมหลบไปข้างหลังดีกว่านะ
โอเค
ผมขออนุญาตครับ
โอเคโอเค
ครับผม
นะคะอีกหนึ่งป้ายนี่เป็น item ใช่ไหม item พิเศษ
ใช่ครับเป็น set item นะฮะปืนนะครับสำหรับแชมเปี้ยนเท่านั้นนะฮะ
ใช่แล้วนะคะเป็นซีรีส์แชมเปี้ยนนะคะจะได้รับเฉพาะนะคะ ชนะเลิศอันดับที่1แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่1ค่ะ
ขึ้นไปหยิบถ้วยแชมเปี้ยนกันหน่อยเดี๋ยวขอดูถ้วยแชมเปี้ยนหน่อยครับหน้าตาเป็นยังไง โอ้โหเป็นยังไงอ้าว
ไปเลยค่ะไป
นะฮะเดี๋ยวพี่ให้สัญญาณชูถ้วยขึ้นนะเตรียมตัว3 2 1
นะคะเกิดนี้ที่หนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
สุดยอด โอเคไหมครับพี่สื่อมวลชนนะ
โอเคไหมคะ
โอเคครับ
เรียบร้อยนะคะ
ขอเสียงปรบ มือนะให้กับผู้บริหารของเราและก็ผู้แข่งขันทั้งหมดที่ได้รางวัลด้วยนะครับ
และขอขอบคุณคุณกฤษพงษ์จงใจรักนะคะผู้บริหารของเราค่ะที่ขึ้นมามอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ใช่ขอบคุณทีมไอเดียของเราในที่ถูกนะฮะเอสเอลนะครับเปียเลเซอร์ NYSL ท่านอีสปอร์ตนะฮะและก็แน่นอนแชมป์ของเราครับ KOTS อลาบายแมงโกอีสปอร์ต